เราอยากจะได้เออแอปเปิลทองแบบ enchant นะ อ่า ก็หมุนลูกศรไปที่แอปเปิลทอง enchant นะ แล้วเราก็จะได้แอปเปิลทอง enchant มานั่นเองนะฮะ อ่า ไหลมาแล้ว อ่า ฮัลโหลสวัสดีครับนี่พบกับผมนะครับกับรายการ Man-u เก้าสามอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับโอเคก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อคืนเวลาประมาณห้าทุ่มเป๊ะนะเป๊ะเลยฮะอ่าแต่ผมก็ไม่ได้รีวิวนะฮะนั่นก็เพราะว่าเน็ตแม่งหมดพอดีเลยฮะอ่าก็แบบพอเห็นปุ๊บนี่เน็ตหมดปั๊บเลยฮะอ่าโอเคก็นะฮะประมาณนั่นแหละ ศูนย์จุดสิบห้า แล้วผมก็ได้มายืมใช้เน็ตบ้านเออบ้านน้องผมนะฮะ ตอนนี้ก็คุณ Double Cat Gamer นั่นเองนะ ตอนนี้ก็เขาได้ไปหาอะไรทานนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมานะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ผมก็จะมาเออก็ไม่ได้มารีวิว ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ แค่จะมาสอนทำเครื่องเออเครื่องเลือกเลือกของนะนะ เครื่องเลือกของอะไร เออผมก็ไม่รู้จะตั้งชื่อมันว่าไงนะ แต่ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ ผมก็จะให้ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะฮะ ก็ถ้าพูดถ้าเกิดคนที่ติดตามผมเพื่อหวังที่จะรอเวอร์ชันใหม่อัปเดตมา หรือรอให้ใครรีวิวให้ดูนี้ก็ไม่ต้องมาหวังที่ผมนะฮะ นั่นก็เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรีวิวเวอร์ชันแบบตรงตัวนะฮะ โอเคก็คุณ Double Cat Gamer เขาก็กลับมาแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเล่นกับผมหรือเปล่านะ โอเค แต่ก็มา อ้าว เฮ้ย เผลอออก เผลอออก โอเค เฮ้ย เผลอออก โทษ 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 โอเค ก็เวอร์ชันนี้นะ ก็เป็นกำลังเป็นบิวหนึ่งนะ รุ่นทดลองหนึ่งนั่นเองนะ เห็นไหมที่มันจะไปเขียนอยู่ไอ้ตรงด้านล่างนะ เขียนคำว่าเรียมนะ เรียว ที่แปลว่าเล่นแบบสามารถสร้างเออประมาณว่าสร้างเซิร์ฟนะ แบบเล่นระยะไกลกันได้นะ คนละเน็ตกันได้นะ อ่า ลองกดเข้าไปดูนะฮะ อ่า checking realm นะฮะ คอม อะไรเนี่ย นะ this may take a few few moment <laughs> อ่านได้นะ แต่แปลไม่ได้นะฮะ อ่า เน็ตช้านิดหน่อยนะ แต่ก็รู้แค่ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็พอฮะ โอเค นะฮะ ปุ่มมันเล็กนะ ก็เลยไม่ค่อยชินนะ อ่า ฝึกๆไปก่อนแล้วกันนะ ก็โอเค ก็กว่าผมจะเล่นเวอร์ชันนี้ได้ก็ถือว่ายากลำบากน่าดูเลยฮะ อ่า ก็เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆนะ โอเค ผมก็สร้างไปแล้วนิดหน่อยนะ อ่า โอเค ก็ผมจะมาสอนสร้างอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันเลยฮะ อ่า แล้วก็อย่างนี้นะฮะ ต่อมาด้านหลังนะ ตรงนี้นะ อ่า ให้ตรงกับตรงกลางนะ แต่ก่อนอื่นผมขอบอกนะฮะว่า เอ่อ ให้วางรูปแบบเป็นรูปแบบแนวอย่างนี้นะฮะ สามคูณสามนะ อ่า ตรงกลางขอให้เป็น เอ่อ ธนูนะ ธนู และแนะนำอะขอให้ชี้ไปทางด้านนี้ก่อนนะฮะ ส่วนของไอ้รอบด้านนี้จะเอาเป็นอะไรก็ได้ฮะ แล้วแต่นะ อ่า โอเค เราก็วางบล็อกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วาง redstone comparator ไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะ แล้วก็กดหนึ่งที อ่า แล้วก็วางต่อไปนะฮะ นะหนึ่ง
ทำไมพี่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ โอเค ว่าไง คุณดับเบิลจะพูดอะไร
ทำไมพี่ถึงไม่วางอะไรนะ บอกบอกเลขด้วย ว่าอันที่หนึ่งอยู่ตรงไหนเขาจะได้ใส่ของถูก
อ๋อ ใส่อะไรก็ได้ แล้วแต่อยากใส่อะไรก็แล้วแต่ท่านและท่านผู้ชมแล้วกัน แต่จะบอกแค่อย่างหนึ่งคือ ของ เออ เดี๋ยวค่อยบอกอะ เออ ทำตามผมก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค ต่อไปก็วาง redstone repeater ตรงนี้ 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 และตรงนี้ และตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็กดย่องนะ และวางบล็อกอะไรก็ได้อะ อ่า วางไว้นะฮะ แต่ขอแนะนำให้กลายที่มันแบบไม่ใช่ที่มันเป็นบล็อกธรรมดาทั่วๆไปนะ อ่า แต่ผมจะเอาบล็อกเหล็กนะครับ เพราะมันสวยดีนะ โอเค วางแบบนี้นะ ให้ครบทุกอันนะ แล้วก็วาง redstone มาอย่างนี้นะฮะ อ่า เอ้ย ห้ามวางเกินนะ วาง ห้ามวางเกิน อ่า วางนี้นะ แล้วก็วางด้านบนอีก อีกชั้นหนึ่งนะฮะ อ่า วางให้ครบนะ โอเค เราก็จะได้แบบ แบบนี้นะ โอเค ต่อไปนะ ก็คือ โอ๊ย โอ๊ย เอ่ม แล้วก็แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม <coughs> โอเค เทสเสียงแป๊บ พอดีว่า เอ่อ คอฝืดนั่นเองนะฮะ อ่า โอ้ย เกมกระพริบ <laughs> นะ เวอร์ชั่น ศูนย์จุดสิบห้า มาก็ยังไม่พ้นกับเกมกระพริบนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็วางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วาง redstone repeater ไว้อย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะ เออ เดี๋ยว ไม่ต้องปรับนะ ไม่ต้องปรับ อ่า ไม่ต้องปรับ <laughs> โอเค วางให้ครบ แปด อันนะ อ่า พอครบ แปด อันแล้วยังไงต่อฮะ ก็กดย่องนะ แล้วก็วางอีกนะ โอเค นะ โอเค แล้วต่อไปก็ ก็มาวางตรงนี้ต่อนะ อ่า อย่างนี้ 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 แล้วก็ อย่างนี้ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ ก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็เอา redstone มาแบบนี้นะฮะ เนี่ย redstone มาอย่างนี้ ให้สุดเลยฮะ เอาให้สุดเลยนะฮะ ให้สุดเลย อ่า ได้สุดแล้วนะฮะ เอ่อ ใกล้มืดแล้วด้วยดิ
พี่มีพี่มีอย่างนี้เลยเหรอ
นะฮะ นะ ตอนนี้น้องผมก็กำลัง เอ่อ ทำปก channel ใหม่นะ ตอนนี้น้องผมกำลังทำอยู่อะ โอเค ไม่รู้ว่าน้องผมคงไม่มาเล่นด้วยนะตอนนี้ อ่า ผมก็จะมาสอนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอทำแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอนอนแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าเกิดผมไปเล่นด้วยเดี๋ยวมันจะแหลกไง
อ๋อ ขอบใจ ขอบใจ
โอเคอย่างนั้นยิ่งดีเดี๋ยว
อ่าแล้วผม
ไปเล่นด้วยกันแป๊บ
เอาอะไรของเองเนี่ย มาเล่นด้วยแล้วแหลกแล้วก็ดีอะไรของเองเนี่ยโอเคก็นะฮะก็วาง ประมาณนี้ นะครับโอ๊ยแหลกขนาดยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะน้องผมนะก็วางรูปร่างประมาณนี้จริงๆเวอร์ชันนี้มันลื่นมากเลยฮะแต่พอเอิญว่าผมถ่ายคลิปไปด้วยนะมันก็เลย มันก็เลยเออแหลกนะฮะอ่าโอเคก็วาง ประมาณนี้นะครับแล้วก็วาง redstone เอ่อ torch นะ redstone torch ไว้ตรงนี้นะฮะอ่า ให้วงจร redstone ด้านบนนี้ติดนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อวะ
พี่ พี่แป๊บนึงผมขอถามหน่อยว่าพี่จะจำได้เหรอโอ้โหขนาดที่ทำครั้งแรกนี้
ลืมอ๋อ ใช่
อือหือ
พี่ทำครั้งแรกพี่จำไม่ได้เลย โอเคต่อไปนะฮะ
วง วงจรนี่โคตรลึกลึกลับอ่ะ
ใจวงจรลึกลับมาก นะครับ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ยังไงนะ วงจรมันลึกลับมากอะท่านผู้ชมโอเควางอย่างนี้วางอย่างนี้อ่า นะแล้วก็วาง redstone torch แบบนี้นะแล้วก็ วางเอ่อบล็อกนี้ตัดกับ redstone นะฮะอ่า โอเคเดี๋ยวเกินมาหนึ่งบล็อก generate ช้าเหมือนเดิมฮะเกม นะฮะแล้วก็ วางบล็อกนี้ปิดไว้นะฮะอ่า โอเคอย่างนี้นะอ่า ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอวางเงี้ย อ่าแล้วก็อย่างนี้นะ ให้วางเอ่อรูปร่างประมาณนี้แล้วก็ต่อไปฮะก็นี่ฮะ dropper ฮะเอา dropper มาหนึ่งอันนะฮะวางแบบนี้นะฮะอ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอ้ยโอ้ยนะ แบบนี้แบบนี้ อ่า ค้างเลย โอ้โห นะ อืมผมทำถูกหรือเปล่าเนี่ยมันช่างเป็นวงจรที่ลึกลับเหลือเกินเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องวางนะฮะเว้นเว้นเว้นไว้สองช่องนะฮะอ่า โอเค นะครับแล้วก็ปิดอย่างนี้นะฮะอ่าครบแปดอันหรือเปล่าเอ่ยแปดอันครบแล้วโอเค วางแบบนี้นะแล้วก็ ต่อมาเอ่อเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องต่อมาอย่างนี้นะอ่า
ต่อต่อมาก็ต้องวิ่งดิ
เอ้ยเอ้ยเอ่อขอร้องอย่าพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคลิปได้ป่ะกลัวท่านผู้ชมงง ขนาดตัวเองที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย โอเค
ก็ต่อมามันก็ต้องวิ่งไปแหละ
เออรู้ต่อมามันต้องวิ่งเออเข้าใจไหมท่านผู้ชมฮะต่อมาแล้วต้องวิ่งอ่ะ คือรู้จักต่อต่อไหมฮะต่อที่มันไล่ที่มันแบบคล้ายๆผึ้งอ่ะเออต่อมาทำไงวิ่งสิเออเข้าใจมุกไหมเนี่ย โอเคแล้วก็วางบล็อกแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อวางแบบนี้นะอ่าแบบนี้เดี๋ยวทุบไอ้บล็อกด้านในแป๊บ นะ อ่าทุบออกนะครับแล้วก็ เอาน้ำมานะ เอาน้ำมา ไว้ตรงนี้ไว้ให้สุดนะ อ่า ไว้ตรงด้านในสุดนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันสุดบล็อกตรงไหนเราก็ต้อง ถ้าเกิดว่าอย่างประมาณอย่างนี้นะท่านผู้ชม มันสุดบล็อกเอ่อตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะทุบตรงนี้ออกนะฮะ เพราะว่าตอนของมันออกมา มันจะได้ตกลงมาตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอวางแบบนี้ก่อน แล้วก็แบบนี้ เออฮะ โอ้โห ตกใจหมดเลยครับ อือหือ ถ้าเกิดผมเป็นโหมด Survival นี่มันจะ น่าตกใจขนาดไหนเนี่ย โอเค วางตรงนี้อีกอันนึง อ่าฮะ แบบนี้แล้วกัน ทุบอันนี้ออกดีไหมเนี่ย ไม่อะ วางงี้ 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 และงี้ อ่า โอเค แล้วก็ นะฮะ เดี๋ยวเจ้าตัวงงวงจรตัวเอง แล้วก็ อ๋อ ต่อไปฮะ ก็เอาเอ่อ hopper นะฮะ hopper มาฮะ กดย่องก่อนนะ แล้วก็วางไว้บนนี้นะ แนะนำฮะ ให้คลิกแต่ไอตรงคำไอตรง dropper นะ ห้ามไปคลิกตรง hopper เด็ดขาดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นมันจะไปบรรจบกับก้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่า อย่า อย่า อย่าคิดไปไกลนะ ก้นบรร ก้นบรรจบก้นนะ อ่า โอเค ต่อไปฮะ กล่องนะเว้ย ไม่ใช่ นะ กล่องนะ ก็ให้กดย่องนะ ระวางบน hopper นะ แนะนำนะ ในการวางกล่องนะ แนะนำนะ อย่าวางแบบนี้นะ อย่านะ ไม่เอานะ ก็ข้อแนะนำนะ ให้เราหันหน้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ วางกล่องแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ แบบนี้นะฮะ เพราะอะไรล่ะ กล่องมันจะได้ไม่ต้องเชื่อมต่อกันยังไงล่ะครับ อ่า ของมันจะได้แยกกันได้ โอเค เรียบร้อย น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่า อ่าฮะ ใกล้เสร็จละ ต่อไปนะฮะ ก็คือวางเออนี่ฮะ ปุ่มไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมวางไว้ถูกที่เปล่า อ่า ถูกแล้วนะ วางไว้ตรงนี้นะ อ่า ต่อไปนะฮะ ของอย่างนะฮะ คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเอ่อถือดาบแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวนะ ดาบจ้าดาบ มันอัปเดตมาของเล็กๆเนาะท่านผู้ชม โอเค นะ ไอ ไอ รูปเหล็กเนี่ยคือของอย่างแรกนะ อย่างที่สองนะทองคือของอย่างที่สองนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะเรียงไปอย่างนี้แล้วอ่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่ถึงไม่ ใส่รูปอ่ะ
ไม่
แบบใส่เลขอ่ะ
อ๋อ ใส่เลขเหรอ ใส่ไงอะ
เอาก็พี่พี่ก็เดินถอยถอยหลังมาเออแล้วพี่ก็ตัดต่อให้ให้มันกลายมีเลข
อ๋อ โอเค ท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม
โอเค
อ่า ประมาณนี้แหละ โอเค นะ ก็ลูกศรเนี้ย หัวลูกศรอยู่ตรงไหนฮะ ก็คือหัวลูกธนูนี่แหละ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค มา ต่อไปนะ ก็คือ เอาของพวกนี้นะ เอาของพวกนี้ มาใส่กล่องนะ อ่า
ฮะพี่ทำจาน เสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้ว
โอ้โหครั้งแรกนี่พี่ทำครึ่งชั่วโมง
ใช่ ครั้งแรกผมทำครึ่งชั่วโมงเลยท่านผู้ชม เพราะแม่งลืมวงจรนะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวางเรียงลำดับแป๊บหนึ่งนะ โอเค มันเล็กนะเนี่ยท่านผู้ชม มันก็ปรับใหญ่ได้นะ แต่ผมต้องฝึกเล่นเล็กๆอ่ะอ่า
ถ้าเกิดผมมีโอกาสนี่ผมอาจจะ cast เกมอันนั้น
เกมอะไร
อะไรวะ
โอเค นะฮะ พอเราเสกของมาได้กันหมดแล้ว เอ่อ กล่องแรกเนี่ยฮะ ไอ้กล่องเนี้ยคือ เนี่ย ไอ้กล่องเนี้ยคือกล่องที่หนึ่ง กล่องที่สองเนี่ยผมจะโชว์ตัวเลขให้ดูอ่ะ
เกม
เนี่ย อ่า ประมาณนี้แหละ อ่า
เกม
โอเคนะฮะ ก็ใส่ของเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ตะกี้เฟลนะ ใส่ข้ามกล่องไปตั้งหลายกล่องเลยนะ โอเค <coughs> รู้สึกว่าคอผมจะเริ่มแหบแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ไม่ได้ cast เกมมานานแล้วนะฮะ อ่า ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะ ทำให้คอแหบนะ มันเกี่ยวอะไรไปเนี่ย โอเค ก็นะฮะ ผมวางงี้ไว้นะ จะได้ คือแบบมันเตือนใจนะว่าของมันตกลงมาแล้วนะ โอเค ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมจะเติมด้านล่างด้วยนะ อ่า นี่สวยงาม โอเค มา มาเริ่มกันเลยฮะ อย่างแรกครับผมอยากได้เหล็กใช่ไหมอ่า เอ่อ เดี๋ยวผมขอหมุนแบบเพื่อความแน่ใจ อ่า อยากได้เหล็ก กดปุ่ม โอเค ปึ๊บ อ่า เหล็กก็จะมานะ อ่า ผมได้เหล็กมาแล้ว โอเค ต่อไปครับผมอยากได้ทองเนาะ อ่า ก็กด อ่า ทองก็จะมานะ อ่า หรือว่าเราอยากจะได้เออแอปเปิลทองแบบ enchant นะ อ่า ก็หมุนลูกศรไปที่ แอปเปิลทอง enchant นะ แล้วเราก็จะได้แอปเปิลทอง enchant มานั่นเองนะฮะ อ่า ไหลมาแล้ว อ่า โอเค ต่อไปนะ ถ้าเกิดเราเออเราอยากได้ diamond นะฮะ แล้วก็หันหัวไปที่ diamond แล้วก็กดปุ่มนะฮะ แล้วก็รอ
Diamond คืออันสุดท้ายเลยใช่พี่
ใช่ diamond นี้มันต้องรอนานหน่อย อ่ะ ผมอยากได้หลายๆอัน ผมก็กดหลายๆทีนะฮะ โอเค หรือที่แบบว่าใครแบบอยากจะได้ของแบบเร็วๆนะฮะ ผมก็แนะนำนะ เอ่อ โอ้ยโอ้ย <laughs> ค้าง นะฮะ ก็ขอแนะนำนะให้เปลี่ยนกลายเป็นเนี้ย ขอให้กลายเป็น river นะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บ diamond แป๊บ อ่า สมมุติว่าผมอยากได้ เอ่อ emerald หลายๆอันนะฮะ อ่า ก็อย่างเงี้ย นี่ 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 หลายๆที่จนเกมไปไม่ทัน โอเค มาละ อ่า เห็นไหมท่านผู้ชม โอเค ประมาณนี้แหละฮะ อ่า ผมก็จะมาสอนประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่จำไม่ได้ก็สามารถ replay คลิปไปดูกันใหม่ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ และกดแชร์ และกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่ามีคำพูดคำถามกับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย พูดเร็ว
พี่